จิตที่ไม่ยึด ในสิ่งใดๆนั่นแหละ คือจิตที่ไม่เกิด มันจะเอาอะไรไปเกิดเพราะมันไม่ยึด <laughs> ก็เหมือนกับว่า ถ้าพวกเราจะเข้าเข้าไปในโลกแห่งความฝัน พวกเราต้องหลับแล้วก็พยายามคิดแล้วก็พยายามฝัน <laughs> นะแล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในความฝัน แล้วเราก็ยึดว่าเราเป็นไอ้ตัวนั้นจริงๆถูกไหมแต่ถ้าพวกเราไม่ยึดว่าพวกเราเป็นความฝันล่ะ มันจะฝันอะไรก็ช่างมันแล้วไม่ได้ยึดมันสักอย่าง เมื่อไม่ได้ยึดไม่ได้ถือครอง จิตมันก็เกิดไม่ได้ <coughs> นะเรามาคุยกัน ถึง ต้นกำเนิดกันเลยดีกว่า พวกเรา ไม่ว่าพวกเราจะไปศึกษาธรรมะณที่ใดนะ หรือแม้แต่ไม่ว่าพวกเราจะสงสัยธรรมะในเรื่องใดก็ตามนะ คำตอบ มันมีอยู่กับคำถามนั่นแหละ พวกเราจะต้อง จับหลักจับประเด็นให้ได้ก่อน ว่าต้นกำเนิด ที่จิตมันเกิด และจิต มันมาจากไหนเนี่ย ต้องจับประเด็นแห่งจิตให้ได้ก่อน <coughs> พวกเราต้องรู้แจ้งจิตก่อน ถ้าไม่รู้จักจิตพวกเราจะไม่มีวัน ที่จะพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะเลย พวกเราทั้งหลายได้พิสูจน์มาแล้ว พวกเราได้พิสูจน์กันมาแล้ว พวกเราเคยเกิดเป็นสัตว์ทุกประเภทมาหมดแล้ว พวกเราเคยเกิดเป็นคน มาหลายภพหลายชาติแล้ว พวกเราได้พิสูจน์การปฏิบัติมา หลายครั้งหลายคราวแล้ว เคยบวชด้วยซ้ำ ในหลายชาติด้วย แต่พวกเราก็ยังไม่ได้อะไรจากการที่พวกเรา ได้เกิดเลย พวกเรา <coughs> จะต้องเข้าใจจิตก่อน ถ้าพวกเราไม่เข้าใจจิตไม่รู้แจ้งจิต พวกเราจะ ไปปฏิบัติ มันก็ เสียเวลาเปล่า เพราะสิ่งที่พวกเราปฏิบัติกันนั้นมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันยังไม่เห็นชอบเลยมันยังเห็นผิดอยู่เลย ทำไมถึงบอกว่าเห็นผิด พวกเราเชื่อว่าพวกเราเป็นมนุษย์ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะนี่คือมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดไปแล้วนะเนี่ย พวกเราจะต้องรู้จักจิตก่อน ต้องไปหาครูบาอาจารย์ที่สอนวิชารู้แจ้งจิตก่อน ถ้าพวกเราไปฟังท่าน ท่านอธิบายว่าจิตเป็นยังไงทำงานยังไง และเรานั่นแหละคือจิตนั้น ไอ้ก้อนร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่เรา เราไม่ใช่มนุษย์ ความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่อาการเหล่านี้ ไม่ใช่ อาการปรุงแต่งนี้ เราคือจิต เราคือธาตุบริสุทธิ์ พวกเราต้องมาเข้าใจตัวนี้ก่อน แต่พวกเราก็ไปเรียนมาหลายสำนักกันนะ เป็นไง ยังไม่รู้เลย ว่าพวกเราคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์ มีแต่สอนกันให้ปฏิบัติ เพราะเราเชื่อว่าเราเป็นมนุษย์ สอนให้เชื่อว่าเป็นมนุษย์ ตอนที่เกิดมาพ่อแม่ก็สอนให้เราเป็นมนุษย์ เติบโตไปโรงเรียนครูอาจารย์ก็สอนให้เราเป็นมนุษย์ ไปทำงานเขาก็สอนให้เราเป็นมนุษย์ แถมพอทุกข์มากๆเข้าไปหาครูบาอาจารย์หวังจะปฏิบัติพ้นจากความเป็นมนุษย์ เขาก็ดันสอนให้เราเป็นมนุษย์อีก ไปปฏิบัติธรรมหน้าที่ใดเขาก็สอนให้เราเป็นมนุษย์ สรุปแล้วเนี่ยพวกเรา ถูกสอนด้วย ความรู้ที่เรียกว่า มิจฉาทิฏฐิ สอนให้พวกเราเห็นผิด แค่เริ่มต้นก็ผิดแล้วอ่ะ แล้วมันจะเกิดมรรคเกิดผลรู้แจ้งธรรมได้ไง พวกเราพิสูจน์มาแล้ว จนอายุป่านนี้แล้ว พวกเราก็ยังไม่รู้แจ้งจิต ไม่รู้จักจิตเลย ถูกไหม อ่ะ ทีนี้ต่อ พวกเราจะต้องรู้ว่า เมื่อร่างกายนี้แตกสลาย ตุยไป แต่จิตมันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ จิตมันกลับไปหาร่างกายใหม่ นั่นหมายความว่า ไอ้ร่างกายนี้มันไม่ใช่เราแน่ๆแล้ว ตรงนี้ให้เข้าใจก่อน จับประเด็นให้ได้ก่อน ถ้าพวกเราเข้าใจว่าเราเป็นร่างกายนี้ เราเป็นมนุษย์นะ แล้วพอร่างกายนี้มันแตกสลายตุยไป รู้ไหม จิตพวกเรามันกลับไปอาศัยร่างกายใหม่ พวกเรารู้ตรงนี้ไหม นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราอยู่แล้ว มันง่ายๆเลย ตรงนี้เคลียร์นะ ใครยังไม่เคลียร์บ้างเนี่ย ใครยังเชื่อว่ายังเป็นร่างกายเราอยู่ ถ้ามันเป็นร่างกายเราจริงก็จบแล้ว ถ้าร่างกายนี้แตกสลายปุ๊บ มันก็ไม่มีเราแล้วอ่ะ มันก็จบกัน เพราะร่างกายนี้ แตกสลายแล้ว เอาไปเผานี่จบเลย มันไม่มีเรา แล้วมันไม่มีเราเกิดไม่มีเราเป็นอะไร นั่นคือดีแล้วจบ โอ้ยดีเลยแบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราถูกสร้างขึ้นมาแค่ในร่างกายนี้ ถ้าร่างกายนี้แตกสลายตุยไปปึ้ง ถูกเผา แล้วเราไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีเราไม่มีอะไรเหลือ ความเป็นเราหายไปจบ ดีเลย ไม่มีเราแล้วจบ <laughs> แต่มันไม่ใช่เรื่องแบบนี้นะสิ พอร่างกายนี้แตกสลายโดนเผาเป็นเถ้าถ่าน จิตเรามันกลับล่องลอยไปหาร่างกายใหม่นะสิ <laughs> นั่นหมายความว่าพวกเราไม่ใช่ไอ้ก้อนร่างกายเนี่ย มันจบไหม เรื่องง่ายๆแค่นี้พวกเราเข้าใจได้ โอ้ยพวกเราไม่เข้าใจได้ไงมันง่ายๆถูกไหม พวกเราเข้าใจได้มันง่ายเรื่องเนี้ยถูกไหมเพราะงั้น ถ้ารู้ว่ามันง่ายเรายึดร่างกายนี้ทำไม ก็อย่ายึดร่างกายนี้ก็จบแล้วมันง่ายๆพวกเราเข้าใจไหมว่ามันง่าย ก็รู้ว่ามันไม่ใช่ร่างกายเราก็ไม่ต้องยึดมันจบเลย <laughs> ก็เราไม่ใช่ร่างกายนี้ เราคือจิต เราเข้าใจคร่าวๆแบบนี้ไปก่อน ถูกไหม พวกเราเข้าใจได้เรื่องแค่นี้ถูกไหม อย่ายึดว่านี่เป็นร่างกายเราซะละอย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์นะ เคลียร์ไหมตรงเนี้ย เคลียร์ไหมเนี่ย <laughs> เราไม่ใช่มนุษย์นะ เคลียร์ไหม เราคือจิต เราไม่ใช่มนุษย์ร่างกายนี้ตุยจิตไม่ตุยจิตมันไปหาร่างกายใหม่นั่นแสดงว่าเราคือธาตุตัวนั้น อ้าวเปรียบเสมือนปูเสฉวน ไอ้หอยสังเนี่ย มันไม่ใช่เรานะแต่เราคือปูเสฉวนที่อาศัยอยู่ในหอยสัง ถ้าหอยสังแตกพวกเราหนีออกจากหอยสังเลยจบ มันจะแตกมันจะเผามันจะทำลายอะไรไปก็ตามบายเหอะไอ้หอยสังเอ้ย ฉันไม่ใช่แกหรอก เราก็ไปหาเปลือกหอยใหม่ ตรงนี้เข้าใจไหมว่าไอ้หอยสังไม่ใช่ ไม่ใช่ปูเสฉวน ปูเสฉวนมันไม่ใช่หอยสัง ชัดไหม ง่ายๆนะ มันง่ายๆทุกคนเข้าใจได้ มันไม่เกี่ยวกับศาสนาไหน อย่ามาบอกนะว่าคนละศาสนา มันไม่เกี่ยวกับศาสนานั่นเนี่ยที่คุยอยู่เนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวกับลัทธิไหนด้วย ไม่เกี่ยวกับศาสนา ไม่เกี่ยวกับเด็กคนแก่คนพิการทุกเพศทุกวัย ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับศาสนาหรือชนชาติใดประเทศใดไม่เกี่ยว ทุกคนเข้าใจไหมง่ายๆแค่นี้เข้าใจนะเพราะงั้นความรู้นี้ ที่พระอาจารย์พูดเนี่ยคือวิชารู้แจ้งจิตเนี่ยมันเป็นความรู้ที่ทุกคนบนโลกใบนี้รู้แจ้งได้หมดแล้วจะพ้นทุกข์ไม่เกิดด้วย จบเลยไม่เกี่ยวกับศาสนาชัดไหม จะว่าไปแล้วนะพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยแบ่งศาสนาแบ่งชนชาติเชื้อชาติ พระพุทธเจ้านี่ตั้งใจจะพาทุกดวงจิตทุกคนทุกสัตว์พ้นวัฏฏะ ท่านไม่มีหรอกแบ่งศาสนาแบ่งลัทธิแบ่งอะไรกันน่ะ มีแต่พวกเราอะแหละ ไปเรียนมาจากไหนก็ไม่รู้แบ่งแยกกันน่าดูเลย <laughs> ต่อ นะทีนี้ฟังง่ายๆนะฟังง่ายๆนะ อ่ะพวกเราเคลียร์นะว่า หอยสัง ไม่ใช่ปูเสฉวน ปูเสฉวนมันไปอาศัยอยู่ในหอยสัง ถ้าหอยสังนั้นแตก สลายเมื่อไหร่ปูเสฉวนมันออกจากหอยสังปุ๊บไปหาหอยสังใหม่หอยตัวใหม่ <laughs> เข้าใจนะแสดงว่าไอ้หอยสังเป็นเพียงเปลือก มันไม่ใช่ปูเสฉวนแน่ๆล่ะ ชัดเจนไหม ใครฟังตรงนี้ชัดเจนโอ้ยสาธุนะ เยี่ยมมาก เตรียมพร้อม ไม่เกิด นั่นหมายความว่าไงหมายความว่า อย่ายึดนะ ว่าหอยสังเป็นเราอ่ะ ตรงนี้เข้าใจไหม หอยสังมันไม่ใช่เรา ชัดเจนไหม เพราะงั้นร่างกายนี้ก็เหมือนกัน ร่างกายนี้ไม่ใช่เรา เคลียร์ไหม อย่ายึดว่าร่างกายนี้เป็นเราซะละ เราคือจิต พระพุทธเจ้าจึงบอกไง แค่ไม่ยึด พวกเราแค่ไม่ยึดว่ามันเป็นร่างกายเรา แต่พวกเราจะไม่ยึดมันได้พวกเราต้องเข้าใจมันก่อนถูกไหม จิตจะต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิต ถูกไหม นั่นหมายความว่าถ้ามันไม่ใช่เราแล้วเราวุ่นวายกับร่างกายเลยนักหนา ต้องกินข้าวได้ตั้งแปดมื้อ ร่างกายนี้มันต้องการกินข้าวแค่ครั้งเดียวมันก็อยู่ได้แล้ว <laughs> ถ้าใคร ยังฟังตรงนี้ไม่เข้าใจนี่ ต้องกลับมาฟังใหม่ เราอย่าไปอะไรกับร่างกายนี้มากเลย ร่างกายเนี่ยมันมันเกิดมาเพื่อมาแก่มาเจ็บแล้วสุดท้ายมันจะแตกสลาย แต่จิตไม่เกี่ยวหรอกจิตไม่เคยแก่จิตไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยนะ และจิต ก็ไม่มีวันแตกสลายด้วย ชัดเจนไหม เคลียร์นะ อ่ะทีนี้ร่างกายนี้อย่าสนใจมาเลยเพราะมันไม่ใช่ร่างกายเราละ ดูขั้นต่อไปดีกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าแค่ไม่ยึดนะ พวกเราแค่ไม่ยึด แล้วพวกเราจะพ้นทุกข์พ้นวัฏฏะ อันนี้ step ที่หนึ่งเคลียร์นะ step ที่สอง <laughs> เข้าใจก่อนนะพวกเราต้องเข้าใจ ง่ายๆทีนี้ พอพวกเรารู้ว่าอ๋อพอร่างกายนี้มันแตกสลายถ้างั้นเออมันจะแตกสลายตอนไหนตามไปพอรู้ว่ามันไม่ใช่เราแน่ๆไม่ต้องไปแคร์มัน เรามาแคร์ส่วนต่อไปดีกว่า ประเด็นต่อมาคือทำไมจิตมันยังไปเกิดอยู่ นะประเด็นตรงนี้ทำไมจิตมันยังไปอาศัยร่างกายใหม่พอร่างกายนี้เสียไป มันน่าจะหยุดอาศัยร่างกายได้แล้วถูกไหม มันไม่ควรไปหาร่างกายใหม่ มันไม่ควรไปหาร่างกายละเอียดหรือกายหยาบใดๆทั้งสิ้น หยุดได้แล้วจิต แต่ทำไมจิตเรา ก็มันเป็นจิตของเราใช่ไหม ก็แล้วทำไมจิตของเราจึงไปหาร่างกายใหม่ มันทำแม่งแล้ว แสดงว่าจิตดวงนี้นี่ มันต้อง เพี้ยนแล้ว จิตของเราต้องเพี้ยนต้องผิดปกติต้อง error ซี พี ยู อาจจะผิดเพี้ยนต้องไปรักษาเปลี่ยน ซี พี ยู ใหม่หรือเปล่า หรือว่า จิตของเรานี่ต้องไปโรงพยาบาล ไปหาหมอ หมอโรคจิต ถูกไหม มันต้องมีหมอโรคจิตสักที่ละ ที่สามารถรักษาให้จิตตรงนี้ไม่ต้องไปเกิดอีก ถูกไหม พอจิตออกจากร่างกายปุ๊บร่างกายแตกสลายเน่าเปื่อยเอาไปเผาไหมเหลือแต่ขี้เถ้านะ จิตมันออกจากร่างกายถูกไหม แล้วจิตก็ไปหาร่างกายใหม่เกิดอีก ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ทำไมจิตจึงจะไปหาร่างกายใหม่เพื่อเกิด แสดงว่ามันต้อง ป่วย จิตเราต้องป่วย จิตเราเนี่ยมันต้อง ผิดปกติแน่ๆละจิตอะ ถ้ามันฉลาดนะ มันจะต้องไม่ไปหาร่างกายใหม่ถูกไหม มันจะต้องจบเลยไม่ต้องเกิดแล้วพอหยุด <laughs> ถูกไหม แต่จิตเรา มันกลับไปหาร่างกายใหม่ทันทีเลย นั่นแสดงว่าจิตเรามัน มันต้องป่วยมันเป็นอะไรสักอย่างไปหาหมอจิตดีกว่า ปรากฏว่าหมอโรคจิต เขาก็เป็นจิตที่ป่วยเหมือนกัน <laughs> หมอโรคจิตเราไปหาหมอโรคจิตถูกไหม หมอโรคจิตโอ้ยใส่ชุดหลากหลายเลย เจ้าสำนักต่างๆเต็มไปหมดนี่ล้วนเป็นหมอโรคจิตนะ พวกเราก็กล่าวว่าพวกเราจะไปหาหมอโรคจิตเพื่อจะรักษาให้พวกเราหายป่วย ให้จิตของพวกเราไม่เกิดอีกถูกไหม เมื่อพวกเรารักษาถูกเนี่ยจิตเราจะไม่ทุกข์และก็ไม่เกิดด้วยถูกไหม แต่จิตเรามันกลับเกิด เราก็เลยไปหาหมอหมอโรคจิต ปรากฏว่าไปหาหมอโรคจิตในสำนักนี้อยู่มา แปดสิบแปด ปี หมอโรคจิตที่เราอยู่มานี้ กลับรักษาโรคจิตให้เราไม่ได้ และเราเพิ่งรู้ว่าท่านก็เป็นโรคจิตเหมือนกัน <laughs> สรุปแล้วผู้ที่เป็นโรคจิตรักษาโรคจิตด้วยกันไม่ได้ เราต้องไปหาหมอท่านใหม่ ตรงนี้เข้าใจไหมพระอาจารย์อยากจะบอกว่าอย่าให้เกินหกเดือนนะถ้าเกินหกเดือนถือว่าเรานี่ ป่วยหนักแล้วนะ เข้าใจไหม แสดงว่าจิตเราป่วยหนัก รักษามาเกินหกเดือนแล้วยังอยู่กับหมอคนนั้นนี่แสดงว่าป่วยหนักแล้ว ออกจากหมอนั้นมาซะ ฟังเข้าใจไหม เข้าใจเนาะง่ายๆนะทุกคน ทุกคนบนโลกใบนี้แชร์กันออกไปมากๆให้คนบนโลกใบนี้ได้ฟังวิชา วิชา รู้แจ้งจิตจะได้ไม่ป่วยเป็นโรคจิตกัน ไอ้ร่างกายทิ้งไปเลยนะไม่เกี่ยวแล้วนะเราไม่ใช่มนุษย์แล้วนะอันนี้เคลียร์นะ เราไม่ใช่มนุษย์แล้วจบไปแล้วนะทีนี้เรามาดูเรื่องจิตก่อน ประเด็นคือทำไมจิตมันยังไปเกิดอยู่นั่นแสดงว่าจิตมันยังป่วย มันต้องป่วยมันต้อง error ล่ะมันต้องผิดปกติละถูกไหม มันจึงไปเกิดอยู่ไปหาร่างกายใหม่ มันจะไปหาร่างกายใหม่ทำไมมันไม่เข้าใจเหรอว่าร่างกายนั้นมันไม่ใช่ร่างกายเราถูกไหมแสดงว่ามันไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ร่างกายเราถูกไหมแต่ตอนนี้พวกเรารู้แล้ว โอเคนะเคลียร์นะเพราะงั้นร่างกายใดๆเราจะไม่ไปอาศัยแล้ว ประเด็นคือทำไมจิตจึงยังจะไปหาร่างกายใหม่แสดงว่าจิตดวงนี้มันป่วย มันต้องผิดปกติ ถูกไหมทีนี้เรามาวิเคราะห์กันต่อ ก็จิตดวงนี้มันอยู่กับเรามันอยู่กับเราตลอดถูกไหม แล้วเราก็เลยไปหา หมอโรคจิต เราไปหาหมอโรคจิตในสำนักหนึ่ง สำนักนี้เขาก็ว่าหมอโรคจิตดีที่สุดถูกไหม แต่พอเราไปอยู่เกินหกเดือนแล้วอะ ตอนนี้พวกเราไปอยู่ ไปหาหมอที่นั่นอะสำนักนั้นอะเกินหกเดือนยัง เอาง่ายๆแล้วเราหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วกับการหาหมอที่นั่น เราเกินหกเดือนด้วย เรายังไม่หาย จากอาการที่เป็นโรคจิตเลยถูกไหม โรคจิตเรามันยังอยากจะเกิดอยู่เลย เรายังรักษาไม่หายนั่นหมายความว่า หมอคนนั้นนี่น่าจะเป็นโรคจิตเหมือนกัน เพราะเขายังรักษาเราไม่ได้ ถ้าเขารักษาได้เขาคงจะรักษาไปนานแล้วถูกไหม อ่ะออกมาจากหมอท่านนั้น เราก็ไป <laughs> พวกเราเข้าใจหัวอกพระอาจารย์ไหมเนี่ย พระอาจารย์จะพูดด้วยภาษาที่ง่ายที่สุดแล้วนะ ทีนี้ต่อ จิตของพวกเรามันต้องป่วยหนักมันจึง จะไปหาร่างกายเฉยเลยทั้งๆที่ร่างกายนะมันไม่ใช่ร่างกายเราถูกไหม ร่างกายมันจบไปแล้วนะพระอาจารย์พูดเคลียร์ไปแล้วนะทีนี้เรามาดูเรื่องจิตตอนไอ้จิตดวงนี้มันต้องป่วยหนัก ทีนี้ พอไปหาหมอนี้ ในสำนักนี้มาเกินหกเดือนแล้วไม่ได้แล้วออกจากหมอท่านนี้ มาหาหมอท่านใหม่ เราก็ได้ยินข่าวว่าหมอท่านนี้ดีมากหมอโรคจิต เราก็ไปหาหมอโรคจิตถูกไหม ปรากฏว่าเราก็อยู่ทำตามที่หมอโรคจิตบอกทุกอย่างเลย เกินหกเดือนอีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่จำไว้เลยนะ ถ้าเกินหกเดือนนี่ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วจำไว้นะ ยังไม่ใช่หมอโรคจิตของจริงยังไม่เจ๋งจริง ออกมาจากสำนักนี้ซะ สำนักที่เป็นหมอโรคจิตรักษาโรคจิตไม่ได้เนี่ยออกมา พระพุทธเจ้าบอกแล้วนะไม่ว่าจะไปอยู่ในสำนักใดถ้าครูบาอาจารย์ท่านนั้นทำให้เรารู้แจ้งไม่ได้ ให้ออกมาจากสำนักนั้นเสีย เพราะมันจะสิ้นภพสิ้นชาติโดยเปล่าประโยชน์เราไม่ได้มีเวลาเยอะนะ เราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น เข้าใจนะ เพราะงั้น ก่อนที่ไอ้จิตโง่เขลาจิตที่เป็นโรค มันจะไปเกิดทันทีเลยนะถ้าเราไม่รีบรักษามัน ฟังให้ดีอันทีนี้ต่อ เราจะต้องหาหมอโรคจิตที่เก่งที่สุดเรียกว่าแตกฉาน ในเรื่องจิต จำไว้ เราไปหาหมอที่ใดก็ตามอย่าให้เกินหกเดือนถ้าเกินออกมาเลยไม่ใช่ละ เข้าใจนะ ทีนี้พอเรามาเจอหมอท่านหนึ่ง ท่านก็บอกว่าจิตเราเนี่ย มันถูกปกคลุมไปด้วยการปรุงแต่งไงมันก็เลยต้อง ไปหาร่างกายใหม่ หมอท่านนี้ท่านบอกว่า ตัวจิตแท้ๆของพวกเราไม่ใช่อาการปรุงแต่งที่ปกคลุมอยู่นี้นะ พวกเราต้องเห็นก่อน จิตทั้งหลายต้องเห็นให้ได้นะ ไม่ต้องไปอยากเห็นหรอกมันปรากฏอยู่เนี่ย <laughs> ทุกดวงจิตฟัง ไอ้เสียงที่พูดอยู่นี้นี่แหละมันปกคลุมจิตอยู่ อย่ายึดเสียง แค่อย่ายึด ง่ายๆเลย แค่อย่ายึดเสียงนี้ ท่านบอกว่าแค่อย่ายึดเสียง อย่ายึดมโนภาพที่นึก อย่ายึดอารมณ์ ที่ปรากฏจะเป็นอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์สงบอย่ายึดมัน ปล่อยให้มันพวยพุ่งสลายของมัน ปล่อยให้มัน เหมือนเหมือนกับลมที่ออกจากตูดอะ ปล่อยให้ลมที่ออกจากตูดมันปรากฏแล้วมันสลายไป เราอย่า ไปยุ่งกับมัน อย่าไปยึดมัน อย่าไปยึดลมที่ออกจากตูด เข้าใจนะ อุปมาว่าอาการปรุงแต่งเนี่ย มันพวยพุ่งออกมาจากตูดของจิต เข้าใจนะ จิตของพวกเรามันมีตูด แล้วมันปล่อยอาการที่เป็นเสียงออกมา มันปล่อยอาการที่เป็นภาพออกมา มันปล่อยอาการที่เป็นอารมณ์สุขทุกข์สงบออกมา มันปล่อยอาการที่เป็นความทรงจำออกมา แล้วมันปล่อยอาการที่เป็นอาการรู้ออกมา อาการเหล่านี้มันออกจากตูดของจิต จิตเอ๋ย แค่อย่ายึดอาการนี้ แค่นี้เลย พอพวกเราเข้ามาในสำนักและคูณ ที่สอนวิชารู้แจ้งจิต พวกเราก็ได้ฟังอะไรที่แปลกประหลาดไม่เคยได้ยินเลย จิตเราป่วยไปหาหมอมามาก ไม่เคยรู้เลยว่าจิต มันป่วยเพราะว่ามันปล่อยการปรุงแต่งออกมาจากตูด จิตมันมีตูดแล้วมันปล่อยอาการปรุงแต่งออกมาจากตูด มันเป็นอาการที่เป็นเสียง เสียงนี่เป็นสิ่งที่ออกจากตูดของจิตนะ ตรงนี้เข้าใจไหม เสียงเป็นสิ่งที่ออกจากตูดของจิต อย่ายึดนะ อย่ายึดสิ่งที่ออกจากตูดเด็ดขาด นี่คือกฎ หมอและคูณท่านสอนเน้นเรื่องนี้มาก ห้ามยึดสิ่งที่ออกจากตูดของจิต สิ่งที่ออกจากตูดของจิตก็คือไอ้เสียงนี้ เข้าใจนะ <laughs> อุ้ย พระอาจารย์พูดชัดจังเลยเนี่ย อย่ายึดเสียงนี้ เพราะเสียงนี้ออกจากตูดของจิต อย่ายึดมโนภาพ เพราะมโนภาพมันออกจากตูดของจิต อย่ายึดอารมณ์ เพราะอารมณ์ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะสงบ มันออกจากตูดของจิต เข้าใจไหม อย่ายึดความทรงจำ อย่ายึดอาการรับรู้ สิ่งเหล่านี้ออกจากตูดของจิต เข้าใจนะ มันปกคลุมจิตอยู่ เมื่อพวกเราไม่ยึดสิ่งนี้ สิ่งเหล่านี้มันจะสลายทันที เมื่อสิ่งนี้สลาย จิตมันจะไปเกิดไม่ได้ แค่นี้เลย ที่มันไปเกิดได้เพราะมีอาการเหล่านี้แหละ เหนี่ยวนำพามันเคลื่อนตัวให้ไปเกาะร่างกายใหม่ ถ้าไม่มีอาการเหล่านี้ที่เรายึดมันอยู่เนี่ย ขอเพียงพวกเราผู้เป็นจิต อย่าไปยึดสิ่งที่ออกจากตูดของจิตเด็ดขาด เสียงนี้ที่พูดอยู่นี้ มโนภาพ อารมณ์ ความจำอาการรู้ สิ่งเหล่านี้ออกจากตูดของจิต จงปล่อยให้มันออกจากตูดของจิตแล้วสลาย อย่ายึดมัน แล้วจิตจะไม่เกิด แค่นี้เลย เพราะจิตเกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีอาการจิตนี้มาปกคลุม วิธีแก้คือปล่อยให้อาการเหล่านี้สลายไปอย่าไปยึดมันไว้ โอ้ยชัดมากเลย อ่ะพระอาจารย์อุปมาอีกอย่างหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่ง อ่า โลกของเรามันมีแรงดึงดูด นี่คือตัวยึดเลยไอ้ตัวแรงดึงดูดเนี่ย โลกของเรามันมีไอ้ตัวยึดซึ่งเรียกว่าแรงดึงดูดไอ้ตัวนี้แหละคือตัวยึด ไอ้โลกของเรานะมันจะเหนี่ยวนำยึดทุกอย่างไว้ในโลก แม้แต่ร่างกายสรรพสัตว์ ถูกยึดไว้ในโลก โลกใบนี้จะสะอาดบริสุทธิ์ก็ต่อเมื่อ โลกใบนี้ไม่สร้างสนามพลังงานยึดสิ่งใดๆถ้าโลกของเราไม่มีแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงนะ สรรพสัตว์จะไม่มีเลยมันจะสลายไปหมด น้ำต้นไม้ไม่มีเลย ทั้งต้นไม้ทั้งน้ำทั้งสรรพสัตว์ มันจะไม่มีอยู่ในโลกใบนี้โลกใบนี้มันจะใสกิ๊กสะอาดบริสุทธิ์มาก แต่เพราะไอ้โลกใบนี้มันเหนี่ยวนำยึดทุกอย่างไว้ ด้วยแรงดึงดูด มันสร้างแรงดึงดูดยึดทุกอย่างเลยทุกอย่างก็เลยเกาะมันอยู่ ทุกอย่างก็เลย ปกคลุมโลกใบนี้อยู่อย่างนั้นแหละ มีคนมีสัตว์มีต้นไม้มีน้ำปกคลุมโลกมีเมฆ มี อากาศปกคลุมโลกอยู่ แต่ถ้าโลกของเราไม่มีสนามแรงดึงดูดสักอย่าง ทุกสิ่งนี้จะสลายไปหมดเลย เหลือแต่โลกเพียวๆนี่อุปมาแบบนี้ชัดเจนไหม ทุกเพศทุกวัยทุกลัทธิทุกศาสนาชนชาติเชื้อชาติรู้แจ้งจิต บรรลุธรรมไม่เกิดได้หมดเลย แค่ไม่ยึด สิ่งใดๆจงปล่อยให้เสียงนี้ทำงานไปเถอะอย่าไปยึดมัน <laughs> จงปล่อยให้จิตเขาทำหน้าที่รับรู้เข้าใจของมันไปอย่าไปยึดอาการรู้นะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะโพล่งขึ้นมาเอง ที่มันยังไม่โพล่งขึ้นมาก็เพราะว่า พวกเรายึดอาการอยู่ยึดว่าเรา กำลังรู้ยึดว่าเราเข้าใจยึดว่าเราสงสัยยึดว่าเราคิดยึดว่าเรานึก ยึดไอ้เสียงที่มันพูดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยยึดเสียงที่มันพูดในใจตลอดเนี่ย ยึดอยู่ได้ อย่ายึดเลย <laughs> มันไม่ใช่เรา